สวัสดีครับ วันนี้เรามารับเชิญงาน พายมันมข
ใช่ปะ
นี่วันนี้มีใครมาบ้าง น้องฟิล์มครับ แล้วก็พี่กีตาร์ น้องลี่โอก็มา นี่น้องชอปเปอร์ แล้วก็น้องซีแกรมครับ แล้วก็พี่ใหญ่ครับพี่ใหญ่
มันได้ไหมอ่ะ
นี่ แล้วก็พี่วีทแล้วก็น้องอาร์ต
อันนี้มันไม่เจอกัน
พี่แม็กก็จะสีสุดสาดมากนะครับพี่แม็ก
ยับเข้าไปอีก
แล้วก็บอสนะครับ นำทีมงานมาครับวันนี้ งานพายมันมขขอนแก่นครับโอ้ผมออกสำเนียงดีกว่าเนาะ
หนึ่งสองสาม
พายมันพายมัน
หนึ่งสองสาม
รับเชิญนะครับ สั้นเหล่าวงหลักครับโตเกียวรับเชิญครับ บรรยากาศครับ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
กำลังถ่ายรูปไปอัพโซเชียลครับผม
หนึ่งสองสาม
ขอ TikTok ก่อน TikTok ก่อน
โอ้ยสบายพี่น้อง มีแต่คนรอ
ในฐานะที่เป็น
นี่มื่อนี้ ผู้นำมากครับ
ไม่ได้ซีบอก
ที่มาเดียวครับ
กองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ
กินแล้วก็ แม่แซมนะแม่แซม
อาจจะโยกโมแบบอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ครูบิกกี้
ขอเสียงดัง
แล้วก็น้องอาร์ม
มาเด้อ
ไม่กำลังใจใดเด้อครับมาบ่ใดก็ให้กำลังใจทางหน้าจอครับผม เบิ่งอรรถพี่น้องบ่หลงหักกี่จักจังได๋เพลงสาได้คือว่ากันเต้นเร็วเลย
นี่แบบเอฟเฟกต์มากเลยนะ
น้องอาลีโอ
ใครรู้แล้วไง
ใกล้แล้วครับใกล้ถึงแล้วครับพี่น้อง
มา ตัวมาสามคน
เดี๋ยวจะไลฟ์สดนะครับผม ไลฟ์สดผ่านทางโทรศัพท์ครับ
ก็นั่งข้างล่างเลยบอกนั่งกันเลย
มันต้องมีคนไปนั่ง
หาวแล้วพี่หาวแล้ว หาวออกกล้องแล้วนี่
หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เลือกเพื่อเห็นแค่หัว ขอบคุณครับ
นี่บอสนำทีมงาน
วันนี้มางานพรายของมหาวิทยาลัย
ไฟมัน
ขอนแก่นค่ะศูนย์เพศสภาวะ
ขอนแก่น
กับศูนย์วัฒนธรรม มาเพื่อจะเหลือวันนี้
สรุปแล้ว
ต้องดีกว่านิดนึงก็คือเขาจะถามว่ามีความเห็นยังไงกับสมรสเท่าเทียม แล้วเขาโยงประเด็นว่าสมรสเท่าเทียมนั้นเป็นเรื่องที่ดีมากผมดีใจกับเขา
ชุดแดงแรงฤทธิ์
ผมไปถามว่าติด
เขาจะมีคำเบานิดนึงบอกเพื่อเฉลิมฉลองกับเขา
ผมกับตีต้องบอกว่า
ก็วันนี้เป็นวันแห่งการเฉลิมฉลอง
แล้วนี่ถามว่าเพิ่งผ่านก็อย่างนี้ถือไม้ผ่านได้ไหม
เพิ่งผ่านก็ขอแสดงความยินดี
ไว้เจอกันนะครับบนเวทีครับเดี๋ยวสิไลฟ์สดไปเบิ่งครับพี่น้อง
อะไรกันเงี้ย